ที่มาของผ้าพันคอครูสลาค่ะ กว่าจะมาเป็นครูสลาคุณวุฒิมรดกอีสานทิ้งอาชีพมั่นคงมาทำตามความฝัน กระจ่างแล้วเลยค่ะ เผยเหตุผลที่ครูสลาเนี่ยใส่ผ้าพันคอไปด้วยทุกที่ ฟังแล้วสะเทือนใจน้ำตาไหล เชื่อว่าเพื่อนๆเองไม่ได้ทราบกันมาก่อน นักแต่งเพลงมือทองแห่งวงการลูกทุ่งอย่างครูสลาเป็นสุดยอดนักแต่งเพลง ขนาดศิลปินแห่งชาติเนี่ยยังต้องขอยกนิ้วแสดงความนับถือว่าเก่งจริงๆ เอกลักษณ์ที่หลายคนจำได้ก็คือสวมหมวกและมีผ้าพันคอ แต่ทำไมครูสลาถึงใส่ผ้าพันคอตลอดวันนี้มีคำตอบค่ะ น้อยคนยังไม่ทราบนะคะ โดยครูสลาเองเนี่ยมาเปิดใจว่าที่มีผ้าพันคอติดตัวนั้นเป็นผ้าคลุมที่คุณแม่ให้มาตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็เลยเอาติดตัวไว้ไปด้วยทุกที่เลย เพราะว่าเอาไปที่ไหนเนี่ยก็เหมือนว่ามีคุณแม่ไปด้วย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่สุดซึ้งจริงๆ แม่เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ